ครับ วันนี้ช่างตามาส่งถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อะไร ปรับปรุงให้น้องใหม่ไป
แจ๋วเลยใช่ไหมพี่
ฮะ
น้องใหม่
เจ้าหินเจี๊ยบตัดใช่ไหมพี่
มาที่พิจิตรนะครับ
ใช่
ครับ
นี่พี่เอนะครับพี่เอ
ไม่รู้ว่าผม
มือใหม่นะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวหกเหลี่ยม
เอครับ
ฝากช่อง YouTube ให้เฮงเฮง
หกเหลี่ยม
Channel ด้วยครับ
ครับ
ใช่ปะ น่าจะพูด
บอก
โดนไปสองโบก
บอกคนนี้เป็นระดับนักแข่งวิบากคนเก่าของพี่แต่ไม่อยากจะลองอีโก้ง
ใส่กับยันมา120นะครับ หลบบังโกน สยาม
เดี๋ยวพี่จะถ่ายอะไร
มาใส่ให้ถึงที่ครับ
ช่างมาใส่ให้เลย
ดีใจด้วยเลย
เจ้าแรกเลยนะมาใส่ถึงที่อะ
เห็นคนเบียร์ด้วย
service ให้ถึงที่
งานเยอะไหมช่างที่อู่
โอ้ตอนนี้ก็
ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนใน
ตก 300 ใบครับ
YouTube ด้วยนะครับแล้วก็เพจ Facebook อีกครั้งนะครับผม
เอาหกเหลี่ยมไหมช่าง
เอาครับ
กี่มิลนะช่าง
ก็วันนี้นะครับช่างตะ มาธุระพอดีนะครับแล้วก็เลยมา
หกไว้นะพี่
เขาเรียกอะไรล่ะ ใส่ท่อให้ลูกค้าด้วยนะครับท่อเป็นยันมาตัว TF 120นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับตัวใหม่
ทำพอดีเลย
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยช่าง
ตัวนี้2,000ครับออกหลัง
เปิดที่ราคา
2,000ครับ
เพราะว่าคอล่างมันจะเป็นคอ3 นิ้วใช่ไหมช่าง
หลบบังโกน
แกะออกเลย
อ่ะแกะออกดีกว่าให้ดูก็จะชัดไปเลยดีกว่า
นะครับ
ตัวนี้นะ แล้วก็มีคอยางด้วยนะครับผม เนี่ยเป็นจมูกจัง
สวยจัดสวยจัด
สวยจัดใช่ไหม นี่นะครับเป็นออกหลังนะครับผม
38,000
38,000ขายจริงปะเนี่ย
อ้าวจะขายแล้วครับเครื่องใหม่
มีคนเอาไหม
ผมบอกเขาแล้วบอกว่า
อ้าวจะขายจริงไหม
เอา
เอา
35,000
15ดีกว่า
เอางี้นะครับเอาเป็นว่า
ใครสนใจทักมา
38,000นะครับออกมานี่จะหาผมโกหกเนี่ยกล่องนี่อยู่นี่เลยเนี่ย
ยำได้ครึ่งวัน
เนี่ยนะครับกล่อง
ยำได้ 9 ไร่
ยำในกาวอะไรเองนะครับ
วิ่งเพื่อ9 ไร่
คุ้มอ่ะเครื่องตัวนี้คุ้มอะครับ
ที่ว่าคุ้มจัดเลยล่ะ สามเท่าไหร่นะ
38,000
38,000นะครับ38,000เอาง่ายๆนะครับ10 ไร่ก็ดูดิ ไม่ว่าจะหาผมหลอกกล่องอยู่นี่นะครับ
รอนนี้แก้ว
ย่ำ10 ไร่แล้วก็หวานไปแล้วนะเสร็จไปแล้วพื้นเนี่ย
38,000เนาะใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์ผมได้นะครับติดต่อมาที่เบอร์ผมได้
พามาเลย
เบอร์โทรผมก็ 0805175653ครับราคานี้ไม่ต่อรองแล้วนะครับผมเพราะว่า
ราคานี้ลดแล้วนะต่อรองไม่ได้แล้ว
เพิ่งแกะมาได้
กิ๊กกิ๊กเลย
แบบ
เครื่อง
ยังใหม่อยู่เลยฮะ
ยังกิ้งเลยอ่ะ
เอามาลองเฉย
เอามาลองนะ นี่นะครับใหม่ โอ้ดูแต่ปลายมันลงมาง่ายๆยัง
ยังไม่มีอะไรถลอกอ่ะ
ไม่มีอะไรถลอกเอาง่ายๆดูปลายทอยเสียกันแล้วกัน
ขมเหลายังไม่เยอะเลยครับ
นอกแท้บอกอินโดแท้อย่างเงี้ย
ทำไม โอ้มีเขม่านิดเดียวเองนะครับนี่ เป็นงานยันมา120อินโดนะครับ อันนี้พูดกันเล่นนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่า
ถอดไอ้เฟรมไอ้ตัวข้างๆนี้ออกก็ไม่ติด
ไม่สวยดิช่าง
ไม่เป็นไรนะครับมันติดนิดนะครับเดี๋ยวช่างตะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้
จัดให้นะครับเอาไปแก้ให้ใหม่
จัดใหม่ครับแก้ใหม่
แล้วไอ้แนวหลังสวยแล้วมันไม่ใช่แนวเดียวกับท่อ
เนี่ยมันชิดไปนิดหน่อยนะครับ
ติดนิดเดียวนะเดี๋ยวกำลังทำการแก้ให้
มันหุบลงมาหน่อย
มันหุบเลยดิเนี่ยมันต้องอยู่
ใหม่
จัดให้
แนวเดียว
อะไรจะแก้ไงอ่ะ
ใหม่ครับ
ไม่ใช่ปัญหาครับผม
ขึ้นให้ใหม่
ทำใหม่
จัดให้ใหม่จัดให้ใหม่
ขึ้นให้ใหม่เลย
อ๋อจัดใหม่เลย
ต้องขึ้นใหม่ใช่ไหมช่าง
จัดใหม่ ขึ้นใหม่
ช่างบริการดีไงแจ๋วจังวะ
ง่า
เฮ้ย
ตรงยังไม่ได้
บริการถึงที่
ต้องเล่นกันแรงๆแล้วนาย
การถึงที่นะผม
ขึ้นให้ใหม่เลยครับ
ขึ้นใหม่เลยดีกว่า
ใบนี้หลุดจองนะครับ
อันนี้ใส่120 ธรรมดาได้120 115ครับ
120 ไอ้ 120 115ตัวเดิมมันเนาะใส่ได้นะครับผม
ครับ 120 115ตัวเดิมได้105ได้
ถ้าใครสนใจรีบทักไปเลยนะครับผม
ทักเพจนะครับ
ทักมาเลยเอาไปเลย
ทักเพจ ช่างตั๊กบางระกำนะครับผมทักไปได้นะใบนี้นะครับ
ตัวนี้ แต่อันนี้มันตัวอินโด
แต่นี่มันตัวอินโดเนาะถ้าเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนั้นเนาะ
ของนอก เออ
ตัวนี้นะใส่ได้นี่มันมีเชือกอยู่พอดี
ตัวอินโด
เจ้าโลก 115
ท่อตัวนี้ต้อง2 นิ้ว2 นิ้วครึ่ง
นี่นะเนี่ย
2นิ้วก็ได้ครับมีพักก็2 นิ้วครึ่งก็ได้ครับหรือจะเป็นทรงเดิม
ใช้ตัวนี้อยู่ใส่ได้นะครับนี่ สั่ง
ออกไปเดิมก็ได้
โอ้โหไม่ได้ต้องท่อซิ่ง
มาเลยนะครับ
ต้องเอาสิ่งยิงตรงใช่ไหม
2.1 ใช่ไหม
เขาไม่ชอบเสียงดังมากก็มีพักก็ได้ครับ
คุณตาใบเท่าไหร่ครับใบเนี้ย
มันชอบดังมากอ่ะ
อันไหนครับ
มีพักครับ
อันนี้ 2,000ครับ
เอาตัวที่หนุ่มๆที่หนุ่มๆ
2,000 นะผมคอยางออกข้างนิดหน่อยออกหลัง
หลุดจองนะครับ
เนี่ย ตัวเล็งมาก
สุดจอง
ทักไปเพจช่างตาได้นะครับ
เดี๋ยวพี่เฮงเราจะตอบเองนะครับเนี่ย เฮงเฮง Channel นะครับ
นะครับ เป็นแอดมินอยู่นะครับ
ฝากช่อง YouTube ให้น้องด้วยนะครับเฮงเฮง Channel นะครับผม
เอาที่มันเสียงนุ่มๆแน่นๆ
ขอบคุณมากครับ
เข้าไปกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
มันก็ไม่ดังนะของพี่
อ้าว แล้วที่ไหนวะที่บอกตำรวจมาจับเสียงดังอ่ะ
อ๋อที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้
ยำเชือกดัง แจกตำรวจจับเจ้าของนาแม่ไม่ถูกกัน
ถ้ามาจับผมย่ำเชือกเสียงดังนะผมจะพาไปจับทุกบ้านเลย เพราะว่าโซนพิจิตรเนี่ย
บอลดังดังทุกบ้าน
ดังทุกบ้านนะผม
ดังทุกบ้านนะครับ
เอาอะไรอุดไว้ก็ได้ยังไม่ต้องใส่เดี๋ยวรอนั่นน่ะแล้วประมาณกี่วันนะช่าง
เจ้าของนาไม่ถูกกันนะมั้ง
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี
แจ้งตำรวจมาจับตำรวจมาจริงนะ
้วันอาทิตย์ผม
จับจริง
คนงานหยุดหมดเนี่ยน่าจะเป็นวันจันทร์น่าจะ
ไม่เป็นไรนะรถไม่ได้ใช้มันติดแล้วอ่ะ
ก็ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับ
ย่ำก้าวไล่เนี่ย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผม
แล้วท่อเท่าไหร่ช่าง
ก็
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่าง
มันเริ่มต้นที่ 1,600 ครับ
1,600
ขึ้นกลับไปขึ้นให้ใหม่เลยเนาะ
แล้วใส่แบบไหนถึงจะสวยเนี่ย
เพื่อความถูกใจของลูกค้านะครับก็ได้ไม่ดูสวยงามนะผม
ถ้าจะ ยิงออกข้างหรือจะเอาแบบไหน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากสวัสดีด้วย
ยิงออกข้างอ่ะ
ยิงออกข้าง
นะครับสวัสดีครับผม
2 นิ้วก็ได้2 นิ้วก็พอแล้วพี่ผมว่า
2.1 แล้วมันใหญ่ไปใช่ไหม
มันเวอร์เกินไป
2.1มันเป็นของวาลโต
อ๋อ
ครับพอใส่แล้วมันติดอีกนิดหน่อยนะครับ
จัดให้ใหม่ได้
เจ้าของบอก แก้ใหม่ครับช่างตาจัดให้ใหม่นะครับ
จัดให้ใหม่นะครับ
ไปดิน
ไปอยู่แก้ปัญหานะครับผม
เนี่ยครับ มันติดนะครับ
มันไม่ไปนู่นอ่ะไออยู่ใกล้ๆในบัตร
พอดีว่าตัวครูด้วยครับ
ส่งมันไปมันว่างว่างเนี่ย
ตัวครูใช่ไหม
ตัวครูเลยตัวนี้ครับ
เป็นโควต้านะ
ไอ้ดินมันบอกเมื่อวานเนี่ย
มันเต็มเท่า 150ไปเนี่ย
ไปกันแล้ว ไปไม่ได้
โอ้ข้าวที่
ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ถ้าเกิดช่างแล้วถ้าเกิดวันหน้าวันหลังผมเปลี่ยนโคนเป็นพลาสติกไม่เป็นไรห้องใส่ขาเดิมจบ
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ก็เป็นกองอย่างเมื่อกี้นะครับใส่ได้นะครับก็เป็นกอง
ตอนหาไอ้รูปปั้นแก้ว เข้าไปซอยนั้นใช่ไหม
อย่างที่ใส่
ทางเข้าบ้านก็อยู่ฝั่ง
งานอินโด TF 120เมื่อกี้เนี่ยครับ
เฮ้ย
ก็เป็นแบบนี้ใส่ได้นะครับ ไม่ติด นะครับ อันนู้นเป็นงานอินโดมันจะเป็นเฟรมใหญ่นะครับ นี่ครับก็เป็นตัวเก่าอย่างนี้ใส่ได้ ไม่ติดอะไรเลยครับ ตรงนี้ก็ไม่ติดครับ